ปกติอะจะโกรธผัวมากเวลามาหยอกเล่นสาดน้ำใส่ แต่ครั้งนี้อะไม่โกรธเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ากันแดดไม่พอ ผสมแป้งไม่พอ กันน้ำด้วยค่ะ ชอบมาก ตัวนี้ดูสิคะ ไม่หลุดเลย เนี่ยดูสิ เนี่ยดูหน้าบูมสิ ไม่หลุดเลยค่ะ เนี่ย ชอบมากแม่ ดูสิคะ ไม่หลุดเลย ถึงจะเอาทิชชู่เช็ดยังไงก็ช่างอะเดี๋ยวให้เช็ดให้ดูอีกรอบนึง เนี่ยเช็ดให้ดูอีกรอบนึง เนี่ยไม่หลุดค่ะ ไม่หลุด กันแดดไม่พอ กันน้ำด้วยนะคะ ดูสิคะ ปลื้มมากตอบโจทย์สำหรับทุกคนที่เหงื่อออกบ่อยมากนะคะ ตอนนี้บูมแนะนำเลยค่ะ lemfiny ครีมกันแดดผสมแป้ง SPF 50เดี๋ยวลองเกลี่ยให้ดูนะคะ นี่ คือบูมชอบตรงที่ว่าเนื้อมันบางเบามาก แล้วแบบว่าเวลาทาไปเนี่ยรู้สึกว่าเกลี่ยง่ายมากอะ แถมยังมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ตอนบูมใส่แมสอะ มันไม่ติดแมสออกมาเลย เนี่ยดูสิ เกลี่ยง่ายมากค่ะ เนี่ย บูมชอบมากเลยอะดูสิ ดูมีออร่ามาก ราศีจับ